ฮัลโหลสวัสดีครับน้องกอบก้าใช่ไหมครับอายุ25ปีเนาะปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
ปัจจุบัน ก็เรียนอยู่ครับ
ไม่ทราบว่าเรียนสาขาอะไรครับ
วิทยาการคอมพิวเตอร์ครับ
โอ้อย่างนั้นก็แสดงว่าความรู้พื้นฐานในการใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยเนาะคราวนี้นะครับผมก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนิดนึงนะครับผมเนี่ยชื่อจริงชื่อบุพลิตหลวงพรหมนะครับชื่อเล่นชื่อว่าพายุนะครับเป็นพี่เลี้ยงของน้องกอบก้านะครับ คราวนี้นะครับ ผมขอถามนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าน้องกอบก้าเนี่ยมีคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตที่บ้านหรือเปล่าครับ
อ๋อมีครับผมเล่นทุกวันเลยครับผมก็เลยอยากหารายได้เพิ่มเนี่ยครับ
น้องก๊อบก้ายังจำได้ใช่ไหมครับว่าก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนปลดล็อกเนี่ยที่เขาให้ติดต่อผมมาเนี่ย น้องก๊อบก้าได้ดูวิดีโอตัวนั้นหรือยังดูจบไหมครับ
ดูจบหมดแล้วครับ
หลังจากที่ดูวิดีโอจบแล้วนะครับน้องก๊อบก้ามีความเข้าใจว่ายังไงบ้างครับ
ก็ ผมมีข้อสงสัยก็คือธุรกิจนี้มันทำงานยังไงอะครับ
โอเคครับ ธุรกิจนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึงเครือข่ายจะนึกถึงอะไรครับ
เครือข่ายเหรอครับ เครือข่ายแบบยังไงครับแบบหาคนหรือเปล่าครับ
อ่าคล้ายๆกันครับถ้าจะพูดถึงหาคนก็ไม่ผิดซะทีเดียวนะครับถ้าพูดถึงธุรกิจเครือข่ายนะครับเราจะต้องมีทีมงานต้องมีองค์กรต้องมีคนนะครับเพียงแต่ว่าวิธีการในการที่เราจะมีทีมงานเนี่ยเราจะมียังไงอันนั้นมันขึ้นอยู่กับวิธีการของเรานะครับ คราวนี้นะครับน้องก๊อบก้าอาจจะนึกถึงว่าพอพูดถึงธุรกิจเครือข่ายอาจจะนึกถึงสมัยก่อนใช่ไหมครับที่เราต้องมา list รายชื่อญาติพี่น้องเพื่อนนะครับ เพื่อที่เราจะมาชวนทำธุรกิจถูกไหมครับ
อ๋อครับผม
อะคราวนี้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆครับน้องก๊อบก้าตอนที่มารู้จักผมเนี่ยครับรู้จักผมได้ยังไงครับ
ก่อนที่ผมจะมารู้จักพี่ผมก็หางานในเน็ตนะครับแล้วผมก็ลงทะเบียนเข้ามาครับ
ครับ นั่นก็เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งนะครับก็คือน้องก๊อบก้าก็บอกว่าน้องก๊อบก้าเนี่ยอยากจะหาอะไรทำสักอย่างบนอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับคราวนี้นะครับน้องก๊อบก้าก็มาอาจจะ ด้วย งานออนไลน์อยากทำงานที่บ้านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็มาเจอเว็บไซต์ของผมถูกไหมนั่นก็คือวิธีการทำการตลาดอย่างหนึ่ง นะครับก่อนอื่นนะครับอยากจะถามน้องก๊อบก้าก่อนนะครับว่าน้องก๊อบก้าเนี่ยเคยเจอธุรกิจเครือข่ายมาก่อนหรือเปล่าครับ
ผมก็ ถามว่าเคยเจอไหมก็ไม่เคยเจอนะครับก็เคย เคยหางานในเน็ตแล้วก็เห็นพวกธุรกิจแบบเติมเงินอะไรพวกนี้อยู่ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเครือข่ายหรือเปล่านะแต่ถ้าเกิดพูดถึงเติมเงินเครือข่ายมือถือก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นเครือข่ายอะครับ เออแล้วสรุปของพี่เนี่ยมันต้องหาคนหรือเปล่าครับ
ธุรกิจของเรานะครับที่น้องก๊อบก้ากำลังจะเข้ามาทำอยู่อะครับมันเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่ว่าไม่ใช่เติมเงินอย่างที่น้องก๊อบก้าเคยเจอมานะครับ คราวนี้นะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะครับว่าธุรกิจเครือข่ายสมัยเดิมเนี่ยจะต้องมีการ list รายชื่อญาติพี่น้องเพื่อนเพื่อที่จะชวนมาสมัครธุรกิจนะครับแล้วก็อาจจะเป็นธุรกิจที่ต้องมีสินค้านะครับเราต้องมาสต็อกสินค้าอยู่ที่บ้านนะครับแต่ด้วยความที่ว่าโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับน้องก็อาจจะเคยเห็นใครหลายๆคนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็สามารถมีรายได้ซึ่งบางทีเราก็สงสัยเอ้ยมันไม่ไปไหนมาไหนเลยมันทำไมมีตังค์ใช้ถูกไหมครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่ทุกวันนี้นะครับจะมีคนที่สามารถทำเงินจากที่บ้านหรือทำจากที่ไหนก็ได้เยอะขึ้นนะครับเพราะโลกทุกวันนี้นะครับหมุนเร็วมาก นะครับเพียงแต่ว่าน้องก๊อบก้าเนี่ยจะตามโลกทันไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะปลดล็อกนะครับผมขอ ถามน้องก๊อบก้านิดนึงนะครับว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้ามาธุรกิจนี้ครับ
คือผมอยากมีรายได้เพิ่มอะครับอยากมีรายได้เพิ่มก็เลย คิดว่าคือผมเองเนี่ยอยู่กับคอมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เปิดคอมเล่นเฟซเล่นไลน์ ก็เปิดเล่นตลอดครับแต่ว่า ก็คิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีรายได้เกิดขึ้นเลยก็เลยอยากหารายได้เพิ่มอะครับก็เลย เข้ามาดูธุรกิจนี้เนี่ยครับอืม แล้วสรุปว่าของพี่เนี่ยครับ ต้องลงทุนหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากนะครับแน่นอนครับว่าการทำธุรกิจทุกอย่างเนี่ยต้องมีการลงทุนถูกไหมครับอย่างที่วิดีโอตัวแรกที่น้องก๊อบก้าดูอะครับในนั้นจะอธิบายไว้ว่าจะมีการสมัครอยู่2แบบถูกไหมครับจะมีการสมัครแบบพรีเมียมและก็ การสมัครแบบ basic นะครับซึ่งตรงนั้นมีค่าใช้จ่ายแน่นอนแต่ก่อนไปพูดถึงเรื่อง basic กับพรีเมียมนะครับ <coughs> ผมอยากจะอธิบายเรื่องของธุรกิจคร่าวๆให้น้องก๊อบก้าฟังก่อนเพื่อเคลียร์ความเข้าใจนะครับ ธุรกิจของเรานะครับอย่างที่บอกครับว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายออนไลน์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำออนไลน์ ถูกไหมครับ
อ๋อครับผม
คราวนี้นะครับโมเดลของธุรกิจง่ายๆง่ายๆครับก็คือน้องก๊อบก้าเนี่ย ถ้าเกิดน้องก๊อบก้าสมัครเข้ามานะครับรายได้ของน้องก๊อบก้าจะเกิดจากเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ สินค้าของ GDI เนี่ยอย่างที่ก๊อบก้าทราบนะครับก็คือเป็น digital product หรือ Domain Name นะครับน้องก๊อบก้ารู้จัก Domain Name มาก่อนไหมครับ
จากที่ผมเรียน domain name เรียนผมเรียนคอมมา domain name ก็น่าจะเป็นชื่อเว็บไซต์ใช่ใช่หรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับเป็นความเข้าใจที่ดีมากครับอย่าง facebook.com google.com yahoo.com นะครับตรงนี้ก็ล้วนแต่เป็น Domain Name ทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่านามสกุล .com เนี่ยมันลงท้ายด้วย .com นะครับคราวนี้นะครับเจ้าตัว Product ของ GDI เนี่ยจะเป็น Domain Name ที่ลงท้ายด้วยนามสกุล .ws นะครับ รายได้ของน้องกอก้าเองเนี่ยจะเกิดขึ้นจากเครือข่ายผู้บริโภคที่มาใช้นามสกุล .ws นะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยการทำการตลาดของน้องก๊อบก้าเอง หรือเกิดขึ้นจากเครือข่ายของน้องก๊อบก้า น้องก๊อบก้าจะได้คอมมิชชั่นจากการขยายเครือข่ายผู้บริโภคของการใช้ domain name .ws นะครับ ตรงนี้มีอะไรสงสัยไหมครับ
อ๋อโอเคครับแล้วของผมเนี่ยต้องทำยังไงต่อครับต่อไปเนี่ย
หลังจากที่น้องก๊อบก้าสมัครเข้ามาเนี่ยแน่นอนว่าในระบบเนี่ยจะมีระบบการเรียนรู้ ซึ่งตรงนั้นเขาเรียกในระบบว่าระบบ MCC นะครับ ตรงนี้ผมว่าน้องก๊อบก้าอย่าเพิ่งไปสนใจ ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า ขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอน การสมัครแล้วนะครับ จะพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับว่า เราจะต้องมีอะไรบ้างในการสมัครนะครับ คราวนี้นะครับพูดถึงเรื่องความพร้อมเนี่ยผมอยากจะถามน้องก๊อบก้าอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าน้องก๊อบก้าเนี่ยมีความพร้อมขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต และที่สำคัญเรื่องของทุนทรัพย์ในการลงทุนนะครับ แล้วก็เวลานี่สำคัญมากนะครับ เห็นว่าน้องก๊อบก้ากำลังศึกษาอยู่ จะพอแบ่งเวลามาทำธุรกิจได้ไหมนะครับ
คือถ้าเกิด พูดถึงว่าอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตก็พร้อมนะครับผมก็เล่นตลอดอยู่ส่วนเวลาผมก็ไปเรียนเช้ากับบ่ายก็ผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีเวลาในการทำงานอยู่อะครับแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องทุนทรัพย์เนี่ย ตอนนี้ผมก็มี500 บาทมันคงจะพอได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้องก๊อบก้าว่า จะสมัครแบบไหนนะครับอย่างที่ผมบอกมาหน้านี้มันจะมีแบบ basic กับพรีเมียมถูกไหมครับอ่าคราวนี้นะครับน้องก๊อบก้ายังจำได้ไหมครับว่าการสมัครแบบพรีเมียมเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
พรีเมียม50 บาทใช่ไหมครับ
ไม่ใช่50บาทครับ50เหรียญครับ
อ๋อ50 เหรียญ50 เหรียญนี่คิดเป็นเงินไทยประมาณเท่าไหร่นะครับมันยังไงนะฮะคิดยังไงนะ
50เหรียญนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยผมคิดเป็น1 ดอลลาร์ต่อ40บาทแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ2,000บาทนะครับ2,000บาทตรงนี้ต้องจ่ายทุกเดือนนะครับส่วนแบบ basic ยังจำได้ไหมครับว่าจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่
อ๋อ50 บาทไม่ใช่ พรีเมียม50 เหรียญแบบ basic นี้สิบเหรียญครับสิบเหรียญผมจำได้สิบเหรียญ ก็จากที่ผมมองมองดูก็น่าจะตัวนี้ผมก็น่าจะพอไหวอยู่เพราะถ้าเกิด2,000 บาทกับการที่ผมเองใช้ชีวิตนักศึกษาแบบเนี้ยผมก็ยังขอพ่อขอแม่มันก็ยังไม่ถึงที่จะพอลงทุนได้ครับ แล้วไอ้สองตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับพี่
ครับแน่นอนครับมันต้องแตกต่างกันอยู่แล้วครับเพราะว่า basic เนี่ย10เหรียญนะแล้วก็พรีเมียมเนี่ย50เหรียญนะครับถ้าเกิดมันเหมือนกันราคามันก็คง ต้องเท่ากันถูกไหมครับอ่ะคราวนี้นะครับความแตกต่างของพรีเมียมกับ basic เนี่ยผมจะพูดอธิบายให้น้องก๊อปก้าเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับก็คือเอาง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าน้องก๊อปก้าเนี่ยทำธุรกิจนี้มาสัก6เดือนนะครับและน้องก๊อปก้าเนี่ยสามารถทำรายได้แบบ basic นะครับ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ กลับกันครับสมมติว่าน้องก๊อปก้าเริ่มต้นด้วยการเป็นพรีเมียมนะครับและน้องก๊อปก้าเนี่ยทำไป6เดือนมันมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าน้องก๊อปก้าจะทำรายได้มากกว่าแบบ basic เนี่ย5เท่าก็5 35ก็ประมาณ 15,000 เห็นไหมครับว่าใช้ระยะเวลาเท่ากันแต่ได้ผลลัพธ์ที่มากกว่าต่างกันเกือบ 12,000 นะครับคราวนี้นะครับตัวเลขที่ผมยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นตัวเลขแค่สมมุติขึ้นมานะครับตรงนี้ผมไม่ได้การันตีว่าน้องก๊อปก้าเนี่ยจะทำได้เท่านี้นะครับคุณสมบัติของตัวน้องก๊อปก้าเองอาจจะทำได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้อันนั้นขึ้นอยู่กับตัวน้องก๊อปก้าเองนะครับ คราวนี้ครับหลังจากที่ฟังผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับน้องก๊อปก้ายังมีอะไรคาใจและสงสัยอยู่ไหมครับ
อืมก็ตอนนี้ยังไม่มีอะครับก็คง เดี๋ยวถ้าเกิดมียังไงเดี๋ยวผมคงจะถามไปครับถามได้ใช่ไหมครับ
ถามได้ครับก็เพราะว่าระบบของเราเนี่ยมีพี่เลี้ยงก็เพราะว่า ผู้สนใจที่เข้ามาสมัครธุรกิจแรกๆเนี่ยจะไม่มีความรู้พื้นฐานเลยเพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีพี่เลี้ยงที่คอยให้ข้อมูลให้คำปรึกษานะครับระบบของเราไว้ใจได้ครับเพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงให้คำปรึกษาตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
แล้วพี่เลี้ยงของผมนี่คือใครอะครับ
พี่เลี้ยงของน้องก๊อปก้าก็คือผมเนี่ยครับเพราะว่ายังจำได้ไหมขั้นตอนก่อนหน้านี้ครับที่เขาถามว่าให้ไปติดต่อพี่เลี้ยงเพื่อขอปลดล็อกถูกไหมครับน้องก๊อปก้าก็เลยได้ติดต่อผมมาก็ผมเนี่ยครับเป็นพี่เลี้ยงกับน้องก๊อปก้าถ้าเกิดมีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถติดต่อกันได้ตลอดเวลานะครับคราวนี้นะครับ คำถามสุดท้ายแล้ว ผมขอถามคำถามเดิมนะครับเป็นครั้งที่3นะครับว่าน้องก๊อปก้าพร้อมจริงๆหรือเปล่าสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจครับ
ครับคิดว่าก็น่าจะพร้อมอะครับน่าจะพร้อม
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวภายใน5นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะปลดล็อกให้น้องก๊อปก้านะครับและน้องก๊อปก้าก็สามารถเข้าไปดำเนินการต่อในระบบได้เลยนะครับ น้องก๊อปก้ายังจำรหัสผ่านเข้าระบบได้อยู่ไหมครับ
รหัสผ่านนี่ก็ ที่รับอีเมลอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับน้องก๊อปก้าสามารถเข้าไปเอารหัสผ่านในอีเมลตรงนั้นเข้ามาล็อกอินและดำเนินการต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดผมปลดล็อกให้แล้วนะครับผมจะ แชทไปบอกน้องก๊อปก้าอีกทีนึงนะครับ
โอเคครับได้ครับได้
อ่ะก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากนิดนึงนะครับ หลังจากที่ผมปลดล็อกให้แล้วเนี่ยน้องก๊อปก้าจะไปขั้นตอนการเปิดบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับน้องก๊อปก้าต้องสำรวจตัวเองว่าตัวเองมีบัญชีกสิกรอยู่หรือเปล่านะครับถ้าน้องก๊อปก้าไม่มีนะครับก็ต้องไปเปิดบัญชีนะครับและผมอยากให้ขั้นตอนนี้น้องก๊อปก้าศึกษาให้ละเอียดนิดนึงเพราะว่าจะมีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมา1ขั้นตอนนอกเหนือจากการเปิดบัญชีปกตินั่นก็คือการใช้บริการ K-Web Shopping Card นะครับตรงนี้นะครับถ้าเกิดน้องก๊อปก้าศึกษาไม่ละเอียดหรืออ่านไม่ละเอียดพอนะครับน้องก๊อปก้าอาจจะต้องกลับไปธนาคารอีกรอบเพื่อที่จะไปขอใช้บริการ K-Web Shopping Card นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะครับ
โอเคครับผมได้ครับได้
โอเคครับ สวัสดีครับ
กี่นาทีเนี่ย